ค่ะเดี๋ยวมาสอนวิธีการใช้เครื่องนะคะ แล้วก็วิธีการบำรุงรักษาน้ำมันว่าใส่ตรงไหนบ้างนะคะ
เอาหน้าก้อนครับ เกียร์ก้อนก็ได้ นี่จะเป็นเกียร์ว่าง แบบนี้จะเป็นเกียร์ว่างนะครับนี่ มี3เกียร์เกียร์1 2 3อันนี้ถอยหลัง ก็อันนี้ ฝั่งนี้เกียร์เร็ว ครับฝั่งนี้เกียร์ ช้า ใบโรตารี่ปิดเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้เป็นจำเลี้ยว ส่วนการดูแลรักษา อันนี้จะเป็นน้ำมันโรตารี่กับ โรตารี่น้ำมันโรตารี่ใช้เบอร์90ถึงเบอร์140อันนี้น้ำมันเกียร์เหมือนกันนะครับเบอร์90ถึง140เหมือนกัน ส่วน น้ำมันเครื่องเป็นเบอร์40ที่ใช้กับเบนซินทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นรูถ่ายน้ำมันเครื่อง อันนี้รูถ่าย น้ำมันเกียร์นะครับ
นี้
ครับโซล่านี่อันนี้เป็น รูถ่ายน้ำมันโรตารี่
รูถ่ายน้ำมันโรตารี่
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีแค่นี้ครับ
เป็นอย่างเท่านี้นะคะ